นี่แหละโต๊ะอาหารสำหรับวันพิเศษ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลยในวันเกิด อ๋อ มีคนมา ฉันจะไปเปิดประตู สงสัยจังว่าใครมา สวัสดี ดอกไม้สำหรับเธอ น่ารักจัง ขนมหวานเต็มไปหมดเลย น่ากินสุดๆ ว้าว แถมมีน้ำพุช็อกโกแลตอีกด้วย ฉันจะลองจุ่มป๊อปคอร์นและมัชเมลโล่ อร่อยเกินบรรยาย อืม ลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า โอ้ฉันรักช็อกโกแลตมากเลย ฉันจะเอาดอกไม้แต่งใส่แจกันก่อนแขกจะมา นี่แหละเยี่ยมเลย ลองคุกกี้ด้วย
Yummy.
เจนนิเฟอร์ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะ แต่เธอก็เริ่มกินก่อนฉันแล้ว โทษทีมีอา ฉันรอไม่ไหวนะ น้ำพุมันอร่อยมาก เอามานะ อะไรอีก มันต้องอยู่บนโต๊ะวันเกิดของฉันนะ โอ้ไม่เอานะ เธอทำชุดฉันเลอะหมดเลย ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ คอยดูเธอ รอเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเธอได้ใน challenge นี้ ฉันไม่คิดงั้น ฉันแน่วแน่สุดๆ และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ สตรอเบอรี่สดๆ เยี่ยมเลย อืมฉันเริ่มได้แย่สุดๆ ฉันคงไม่พูดงั้น ฉันได้สตรอเบอรี่หอมสุกกำลังดี และช็อกโกแลตก็ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ฉันนี่โชคดีจริงๆ เธอก็อยากได้ใช่ไหมมีอา นี่ทำไมเธอถึงแกล้งฉันล่ะเจนนิเฟอร์ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ สตรอเบอรี่เป็นของฉัน คนเดียว โอ้ยฉ่ำมาก เป็นคู่ที่ลงตัวกับช็อกโกแลตเลย หยุดโยนสักที ฉันไม่ชอบนะ ไม่เอานะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เธอกำลังจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันก็แค่อยากโชว์มายากลน่ะ มันออกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะ ฉันจะลองโรยหลายๆลูกเลย และฉันจะรับมันให้ได้
Yummy.
เริ่มอวยพรให้ฉันด้วยมีอา เอาไม่นะ มันผิดพลาดไป มันไม่เข้าปากสักอันเลย โอ้หน้าฉันมีแต่ช็อกโกแลต แล้วก็เสียสตรอเบอรี่ไปเปล่าๆด้วย เธอควรได้รับมันแล้ว ความผิดของเธอ มาดูกันเถอะว่าเธอจัดการกับพริกยังไง ฉันว่ากินพริกยังยากกว่ารับสตรอเบอรี่ในอากาศเสียอีก และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันไหม แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ ฉันได้ยินมาว่าบางคนก็กินพริกกับช็อกโกแลต ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไม แต่นี่มันน่าสะอิดสะเอียนสุดๆ แต่ฉันรับไม่ไหว คอยดูเลย มีอาหน้าเธอกำลังแดง เพราะฉันกำลังติดไฟ ฉันกำลังพ่นไฟ ช่วยที ฉันต้องทำยังไงฉันกำลังตื่นตระหนก เธอก็แค่หาน้ำให้ฉันสักแก้วหรือดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุนี่ก็ได้ ฮ่าค่อยยังชั่ว เออแต่ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเพิ่งโดนเผา ฉันอยากจะพักสักนิด โอ้ไม่นะ เธอเผาสตรอเบอรี่ของฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้วว่าอะไรอยู่ใต้ฝา ฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลฉันดีใจจนฉันได้ขนม แล้วเธอได้อะไรล่ะ มาดูกันเลย ให้ตาย นี่มันปลาดิบ จะอ้วก แล้วมันยังเหม็นสุดๆงั้นก็กินแล้วเข้าสิกลิ่นจะได้หายไป นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย มาดูกันว่าเธอจัดการยังไง อย่าเอาปลาเหม็นๆมาใกล้ฉันนะเก็บไว้ดมเองสิ เธอนี่ใจดีจริงๆ บู แล้วเธอจะทำให้ฉันกลัวทำไมโอ้ หล่นเลย เอาปลาของเธอไปและกินมันให้หมด เธอพูดถูกอย่างหนึ่งฉันต้องกินให้เร็วเท่าที่ทำได้ หมดแล้วฉันทำมันได้แล้ว สยองสุดๆดีที่มันจบสักที งั้นก็ถึงเวลาของสกิทเทิลและฉันก็มีความคิดดีๆแล้วเทลงใส่ถ้วยด้วยช้อนนี้ก็จะทำให้ฉันตักลูกกวาดที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตได้ ฉันว่ามันสะดวกสุดๆเลย ฉันขอบ้างได้ไหม อย่าเพิ่งกวนฉันสิเจนนิเฟอร์เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังยุ่ง กับของที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ในที่สุดฉันก็ได้ลองสกิทเทิลในช็อกโกแลต โอ้โหนี่มันอร่อยเหาะไปเลย ฉันไม่สงสัยเลย แต่ฉันขอลองบ้างสิ
Yummy.
เอาลูกกวาดกลับมาที่เดิมนะ ยายตะกะแค่ให้เพื่อนสักชิ้นจะเป็นอะไรไป ดูสิเราทำสกิทเทิลหกลงในน้ำพุเลย นี่มันดีที่สุดแล้วออกมาเยี่ยมเลย อืม อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลอง ไม่และไม่อีกครั้งฉันบอกแล้วไง ฉันจะจำไว้เลย จานถัดไปมาเปิดดูพร้อมกันเถอะ เบอร์เกอร์แสนอร่อยฉันมีความสุขมากๆเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร เค้กก้อนใหญ่สวยและอลังการมาก ครีมพวกนี้ทำให้ฉันหน้ามืด เธอทำอะไรน่ะอย่าแตะต้องเค้กของฉันอีกครั้งด้วยมือสกปรกของเธอนะ เธอก็กินเบอร์เกอร์ไปสิ เธอพูดถูกฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็รองสงสัยจังว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตมาก่อนเลยแต่ฉันว่าอย่าลองดีกว่า ยายบื้อมันก็เห็นได้ชัดว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เข้ากันสุดๆฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเธอต้องกินไส้เบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ทั้งแตงกวามะเขือเทศผักกาดเนื้อและซอส จากนั้นก็เหลือสิ่งที่สำคัญและช็อกโกแลตเคลือบขนมปังจะเป็นของหวานของฉัน โอ้ใช่ ฉันเกือบลืมชีสไปนะ ต้องกินมันด้วย มันอร่อยโดยไม่ต้องมีช็อกโกแลตช่วย ดูเนื้อย่างนี่สิ เธอจะไม่ชอบมันได้ยังไง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันยากที่ปฏิเสธสุดๆ แล้วก็ฉันเกือบจะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้ว อดทนอีกนิดนึง ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ใช่ เหลือแค่ขนมปังแล้ว อย่างที่คิดถึงเวลาอาบมันด้วยน้ำพุแล้ว
All right, all right, all right.
มันต้องออกมาเหมือนเค้กหรือแซนด์วิชแน่ๆ หน้าตาและกลิ่นดีเวอร์ โอ้ อร่อยจัง แผนฉันได้ผล เยี่ยมไปเลย ฉันอิ่มแล้ว ฉันดีใจกับเธอด้วยที่กินหมด งั้นฉันก็ลองกินเค้กของตัวเองได้ แต่จะกินยังไงให้มันไม่เลอะ นึกออกแล้ว เธอต้องตัดมันเป็นชิ้นๆ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตไง ง่ายขึ้นเยอะเลย ฉันต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งแล้ว มานี่เลยเจ้าเค้ก ถึงเวลาอาบน้ำด้วยช็อกโกแลต ฉันมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีงามมาก จะเป็นอย่างอื่นได้ไง ดูน่ากินสุดๆ ถึงเวลาชิม อืม อย่างที่ฉันคิดไว้เลย ขอฉันกินด้วยสิ เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม มันไม่มีผลอะไรสักหน่อย ไม่ งั้นก็ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองยายจอมตะกะ เธอไม่เคยแบ่งฉันเลย งั้นฉันจะใส่ซอสตาบาสโกลงไปในน้ำพุมาดูกันว่าเธอจะว่ายังไง และฉันมั่นใจว่าเธอไม่ชอบรสเผ็ดแน่ๆ แค่ไม่กี่หยดก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ฉันอยากกินมันอีก มันอร่อยมาก เธอหยุดไม่ได้หรอก
All right,
เธอชอบมันมากเลยเหรอ มากๆ แน่นอน แต่ทำไมมันเผ็ดจัง ปากฉันกำลังติดไฟ ฉันต้องกินช็อกโกแลต โอ๊ย มันไม่ดีขึ้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ายิ่งกินก็ยิ่งเผ็ด ช่วยด้วย Oh my god. ก็ดูเหมือนว่าเธอจะกินช็อกโกแลตใส่ตาบาสโกมากเกินไป ฉันต้องช่วยดับไฟก่อน มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แต่ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว มาตัดสินกันก่อนเถอะว่าใครจะเริ่มก่อนหนึ่งสองสามเปอร์เอาฉันเอง โอ้ใช่โชคดีจัง ว้าว โชคดีตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ฉันได้บะหมี่เกาหลีที่ฉันชอบแถมมันยังเป็นยี่ห้อพริงเกิลด้วย มันยิ่งอร่อยมากขึ้นไปเลยอีกเนี่ย แล้วฉันรออะไรอยู่ล่ะ ฉันต้องกินบะหมี่นี้ให้หมดในครั้งเดียว เพราะเธอดูอะไรกันนะ โอ้น่าขยะแขยงจังเลย ไม่เห็นสำคัญเลย สิ่งที่สำคัญก็คือบะหมี่นี้มันอร่อยสุดๆเลย ฉันมีความสุขมาก โอ้ใช่ เจ๋งจัง อเล็กซ์ตาเธอเปิดตู้เซฟแล้ว
Oh, man!
เร็วเข้า
Okay.
ในที่สุด และฉันก็มี เดี๋ยวก่อนนะ ซอสพริกตาบาสโก้งั้นเหรอ กินเลยกินเลย เอาก็ได้แล้วพูดอย่างนั้น โอ้ฉันจะลอง มาลองกัน โอ้เผ็ดจังเลย มันกำลังติดไฟ ช่วยด้วย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี ก็ในขณะที่อเล็กซ์กำลังทรมานฉันต้องรู้แล้วว่าอะไรอยู่ข้างในตู้เซฟ ว้าว มันดูเหมือนลูกบอลวิเศษเลย น่าสนใจ มันใช้ทำอะไรได้บ้างนะ ไหนลองเขย่าดูสิ โอ้อะไรกันเนี่ย โอ้เย็นจังเลย โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ ฉันเพิ่งทำมันแตกละ โอ้แมรี่เธอกำลังทำอะไรเนี่ย ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่เกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอ สาวๆเธอได้ยินฉันไหมนี่มันน่ากลัวสุดๆพวกเธอถูกแช่แข็งหมดแล้ว ตอนนี้จะทำยังไงดี ฉันคิดว่ามีวิธีเดียวที่จะช่วยพวกเธอได้ ฉันต้องเสียสละตัวเองเพื่อพวกเธอด้วยการกินซอสพริกตาบาสโก ฉันหวังว่าเขาจะจดจำฉันไว้ว่าใครช่วยพวกเขา แล้วก็ ไปเลย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา โอ้อเล็กซ์ เธอเป็นคนดีจังเลย ขอบคุณนะ สาวๆ ฉันช่วยพวกเธอไว้แปลว่ารอบนี้ฉันต้องเปิดตู้เซฟคนแรก เอาเลยเราอนุญาต โอเค โอ้เหม็นจังเลย แล้วมันคือหัวหอม แล้วฉันจะกินยังไงอ่ะ มันเหม็นมากเลย โอ้ย ฉันบอกว่าฉันจะไม่อ้วกหลังจากกินไปคำแรกนะ เออน่าขยะแขยง ฉันพอแล้ว
Oh no!
ฉันทำไม่ได้ กินเข้าไป โอ้ก็ได้ก็ได้อย่าโวยวายสิ โอ้ทำไมพวกเธอถึงกดดันฉันแบบนี้ น้ำตาไหลแล้วนี่มันไม่ใช่ของกินแต่เป็นระเบิดเวลารู้ไหม ให้ตายเถอะ เออ ดูเหมือนมีบางอย่างออกมาแล้ว เอออเล็กซ์กลิ่นนี้มันทำให้เราหายใจไม่ออก แล้วนั่นยังไม่หมดนะ โอ้ไม่นะ ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับกลิ่นนี้ แค่ปิดปากอเล็กซ์ก็จบ มันได้ผลดีมาก แล้วก็นะ ตอนนี้ตาเธอเปิดตู้เซฟแล้ว เย้ ฉันได้เค้กสีชมพูก้อนโตๆสวยจังเลย พวกเธออย่าแม้แต่จะคิดนะ ฉันไม่แบ่งพวกเธอแน่นอน
Could you please?
ได้ไงพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ แล้วไง นี่ challenge ทุกคนต้องพึ่งตัวเอง และเค้กก้อนนี้ก็อร่อยเกินกว่าจะแบ่งใครเลย โอ้ใช่ อร่อยมาก แมรี่ ตาเธอเปิดตู้เซฟแล้ว เป็นของวิเศษอีกแล้วล่ะ สงสัยจังว่าผงสีทองในขวดนี้คืออะไร จูๆ ฉันก็อยากนอนล่ะ ฉันสงสัยเหมือนกันมันคือผงอะไรอะ ใช่แล้ว มันคือผงทำให้ง่วง แล้วเราจะปลุกแมรี่ยังไงดี โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ฮะ อเล็กซ์เธอทำแบบนั้นทำไมอะ ก็เธอไม่ยอมตื่นนี่ อ๋อ งั้นก็ขอบคุณนะ นี่รู้อะไรมะ มาทำให้ยายตะกานั่นหลับไปดีกว่า รู้แล้วต้องทำยังไง ใครๆก็ชอบดมกุหลาบหอมๆ ใส่ผงลงไปเยอะๆเลย เหลือก็แค่ให้เธอดม นั่นง่ายมาก สาวสวยกำลังกินเค้กอย่างอร่อย และฉันยังมีดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยด้วยนะ โอ้อเล็กซ์ ขอบคุณนะ ฉันไม่นึกเลยว่าเธอจะหยอดเก่งขนาดนี้ แต่มันมีกลิ่นบางอย่างแปลกๆ มันได้ผล เออไม่ ตอนนี้เค้กเป็นของเราแล้ว เราคือคู่หูเก่งมาก มันคืออะไร หยุดนะ ตาฉันเปิดตู้เซฟก่อน นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย เป็นครั้งแรกที่ฉันได้ของกิน แล้วมันก็เป็นมะนาวเปรี้ยวๆ เธอหัวเราะอะไรล่ะ โอ้ฉันต้องลองกัน มันก็ไม่ได้เปรี้ยวเท่าไหร่ เห็นมะ ว้าว นี่มันค็อกเทลสุดปังสวยเวอร์ ใช่เลย ฉันอยากลองโดยเร็วที่สุดแล้ว และไม่ใช่แค่น้ำนะ แต่เริ่มถึงของตกแต่งนี่ด้วย เธอมีขนมเยอะจังเลย มันมีพอสำหรับทุกคนเลยนะ หยุดนะสาวๆอย่าแม้แต่จะหวัง ฉันจะกินทุกอย่างเอง ไปดูดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟสุดท้ายนะอย่างน้อยก็ขอให้เป็นของอร่อยอะว้าว ดูเหมือนจะเป็นนาฬิกานะ สงสัยจังมันทำงานยังไงอะต้องเล่นอย่างนี้เหรอ หรืออย่างนี้ น่าเบื่อจังเลย โอ้ว้าวโอ้แต่ดูเหมือนจะเป็นนาฬิกาธรรมดาธรรมดา พวกเธอ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงตัวแข็งกันล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว นาฬิกาเรือนนี้หยุดเวลาได้ และนี่เป็นโอกาสของฉันที่ได้ดื่มค็อกเทลแสนอร่อยของอเล็กซ์ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนดื่ม เขาอาจจะรู้นะ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ทำไมฉันไม่แกล้งแมรี่สักหน่อยล่ะ ฉันจะเอามะนาวที่เหลือใส่ปากเธอให้หมดเลย เธอบอกมันไม่เป็นงั้นเหรองั้นมาดูกัน แต่ยังก่อน ฉันจะทิ้งโอกาสนี้ไม่ได้ เรามาแต่งหน้าให้อเล็กซ์กันเถอะ มันต้องออกมาตลกสุดๆแน่ นี่เป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย แบบนี้แหละ แล้วก็แบบนี้ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็กดเวลาให้เดินได้แล้วอ๋อมะนาวในปากของฉันมาได้ยังไงเนี่ย นี่ แล้วค็อกเทลของฉันหายไปไหนอะอ๋อตัวตลก ตัวตลกงั้นเหรอ ฉันงั้นเหรอ โอ้สยองสุดๆเลย แล้วสีนี้มาได้ยังไงกันเนี่ย ไปก่อนนะทุกคน